เคยได้ยินคำว่า mini skirt หรือว่า maxi dress ไหมอยากรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วว่ามันความยาวเท่าไหร่ถึงจะเรียกแบบนั้นได้ save คลิปนี้เก็บไว้ช้อปปิ้งได้เลย แบบแรกเรียกว่าไมโครความยาวที่สั้นที่สุดยกเว้นเราจะไปเจอ super micro ค่อนข้างใส่ยากเลยแนะนำใส่กับถุงน่องหรือเลกกิ้งก็จะง่ายขึ้น ต่อมาคือมินิหรือว่าที่เราเคยได้ยิน mini skirt นั่นแหละ จะเป็นความยาวสั้นที่เรารู้สึกในเกณฑ์ปกติ ต่อมาก็คือ above knee ชื่อก็บอกอยู่ว่าอยู่เหนือหัวเข่า ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นทรง A ทรงดินสอ ต่อมาคือ knee length หรือว่ายาวเท่าเข่านั่นเอง เรียบร้อยเหมาะกับหลายโอกาสแต่ตามที่เคยเห็นกันนะพวกงานสุภาพต่างๆ below knee อันเนี้ยยาวเลยเข่ามานิดนึง คือคล้ายๆกับอันเมื่อกี้ความสุภาพ แต่ว่าก็ใส่แบบ casual ได้เหมือนกัน ต่อไปคือ midi หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้ มันคือความยาวตรงกลางระหว่างเข่ากับข้อเท้า feel vintage แล้วก็จะมีความพลิ้วไหวเวลาเต้นลงมาอีกถึงข้อเท้าเรียกว่า maxi อาจจะยาวเลยข้อเท้ามาได้นิดหน่อย เริ่มจะเป็นกระโปรงที่ดูอลังชุดเดรสเริ่มออกงานแล้วท้ายเรียกว่า floor คือแตะพื้นแล้วอ่ะ อันนี้คือออกงานค่ะคุณพี่ตะโกนออกงาน งานอะไรก็ตามแต่ที่ต้องการความอลัง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกเสื้อผ้านะ ถ้าตรงไหนฟังไม่ทันก็คอมเมนต์ถามได้